สวัสดีค่ะ knowsci by Miss หมู EP นี้นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่าโรคลมแดด หรือโรค Heat Stroke ค่ะ ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เราเข้าสู่ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ตั้งแต่ในช่วงมีนาคมนะคะ เมษายนจนมาถึงในช่วงของพฤษภาคมนี้นะคะ ความร้อนก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ก็จะมี ความร้อนระอุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมกับในช่วงนี้นะคะ ในบางพื้นที่ก็จะประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ ผสมไปด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้บางท่านเนี่ยอาจจะไม่สบายนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทุกท่านก็ได้มีการได้ยินข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของการเสียชีวิตหรือการเจ็บป่วยจากโรคลมแดดหรือโรค Heat Stroke นั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าโรคลมแดดและโรค Heat Stroke นี้นะคะ มันหมายความว่าอย่างไร และเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะป้องกัน และทราบได้อย่างไรว่าคนที่รักของเรานะคะ หรือคนที่อยู่ใกล้เคียงของเราเนี่ยเป็นโรคลมแดดหรือโรค Heat Stroke หรือไม่ ค่ะสำหรับโรคลมแดดหรือโรค Heat Stroke นี้นะคะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เกี่ยวข้องกับในอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ อุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิปกติเนาะ ซึ่งถ้าอุณหภูมิมากกว่านี้นะคะ เช่นอาจจะ on top ไปที่ 39-40 นะคะ มันก็จะหมายความว่าเราอาจจะเป็นไข้หรือไม่สบายนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นโรคลมแดดหรือในโรค Heat Stroke หรือภาวะ Heat Stroke นี้นะคะ มันก็จะหมายถึงในกรณีนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ซึ่งจะพบเจอได้ค่อนข้างมากแล้วก็พบเจอได้ง่ายนะคะ มันก็คือเป็นลักษณะนะคะของอุณหภูมิที่ส่งผลทำให้ร่างกายนะคะ จากเดิมที่มี 37 องศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ มีอุณหภูมิที่นะคะที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่าปกติแล้วนะคะที่เราอยู่ในตามพื้นที่โดยทั่วไปนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่มีพื้นที่นะคะ อยู่ในหรืออยู่ในลานกว้างนะคะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดมีเหงื่อนะคะหรือมีการระบายนะคะ ความร้อนของร่างกายตามรูขุมขนหรือตามผิวหนังนะคะออกมาได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ตามค่ะ เราเป็นโรคลมแดดนะคะ หรืออยู่ในภาวะของโรค Heat Stroke หรือภาวะ Heat Stroke เนี่ยเราจะสังเกตนะคะก็คือเราจะไม่มีเหงื่อค่ะ และนอกจากนั้นนะคะจะทำให้ในร่างกายนะคะอุณหภูมิเนื่องจากว่าสูงขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายนะคะ หรือหน้าตานะคะ อาจจะรู้สึกมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นหน้าก็จะแดงผิวแดงนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ หลักๆก็จะมีอาการกระหายน้ำนะคะ หิวน้ำแต่สิ่งที่น่าจะเป็นข้อที่บ่งชี้สำคัญก็คือ เราไม่มีเหงื่อนะคะ ทั้งที่ร่างกายเนี่ยควรที่จะผลิตเหงื่อออกมา เพื่อที่จะระบายความร้อนหรือระบายอุณหภูมิในร่างกายที่มันสูงขึ้นนั่นเองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับในโรคลมแดดหรือในโรค heat stroke นี้นะคะ อาจจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะพบเจอในสภาวะหนึ่งนะคะที่ร่างกายเนี่ยนะคะอาจจะไม่สามารถที่จะตอบสนองนะคะในกระบวนการทำงานของร่างกายได้นะคะยกตัวอย่างเช่นก็อาจจะเป็นในเรื่องของ โรคหัวใจนะคะหรือบุคคลที่มีโรคประจำตัวนะคะในเรื่องของโรคหัวใจก็สามารถที่จะทำให้กระบวนการนะคะลำเลียงนะคะสารลำเลียงแก๊สต่างๆในร่างกายเนี่ยอาจจะเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นได้ในภาวะโรคลมแดดหรือในเรื่องของโรค heat stroke นั่นเองนะคะซึ่งบางคนที่มีโรคประจำตัวนี้นะคะประกอบกับในเรื่องของที่เป็นโรคหัวใจหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหลอดเลือดต่างๆนะคะอาจจะทำให้เสียชีวิตนะคะหรือประสบปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะนะคะลมแดดหรืออุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นนะคะได้เร็วกว่าในบุคคลปกตินะคะแต่ในเบื้องต้นค่ะก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าคนที่มีความแข็งแรงในร่างกายหรือมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะจะไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคลมแดดนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สามารถที่จะป้องกันในเบื้องต้นนะคะนั่นก็คือ สิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งนะคะสำหรับในเรื่องของการป้องกันภาวะในโรคลมแดดหรือในโรค heat stroke นะคะนั่นก็คือเราควรที่จะมีการดื่มน้ำสะอาดนะคะในทุกช่วงของระยะเวลาต่างๆนะคะที่มีความสำคัญของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงเช้าช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะไม่ควรที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะมีการที่จะรู้สึกกระหายน้ำนะคะหรือเกิดในภาวะที่เราอาจจะมีการ ดื่มเกลือแร่นะคะเพื่อชดเชยนะคะสำหรับบุคคลที่อาจจะมีการทำงานนะคะกลางแจ้งนะคะหรือใช้ในลานกิจกรรมนะคะที่อาจจะต้องไปพบเจอกับในแสงแดดต่างๆนะคะก็อาจจะมีการดื่มน้ำสะอาดร่วมกับมีการดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะเพื่อชดเชยเหงื่อนะคะที่ร่างกายได้มีการสูญเสียไปก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ตกอยู่ในสภาวะของการขาดน้ำนะคะหรืออีกส่วนหนึ่งค่ะใครก็ตามนะคะที่ชื่นชอบในการทานผักและผลไม้นะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะที่ทำให้ในร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำสะสมนะคะหล่อเลี้ยงเอาไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเราสามารถที่จะมีการทานผักแล้วก็ผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ต่างๆอาจจะเป็นนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะหรืออาจจะเป็นน้ำอ้อยนะคะ น้ำตาลสดนะคะหรือน้ำอื่นๆนะคะที่เราสามารถหาดื่มได้ง่ายนะคะในตามท้องถิ่นทั่วไปซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะรวมถึงเกี่ยวกับน้ำในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีการสะสมในชั้นใต้ผิวหนังด้วยค่ะ และนอกจากที่เราจะเจออุณหภูมินะคะที่ค่อนข้างร้อนระอุแล้วนะคะเรายังได้เจออีกคำคำหนึ่งนะคะนั่นก็คือคลื่นความร้อนนะคะดังนั้นนะคะในอุณหภูมินะคะในช่วงฤดูร้อนตามปกติกับคลื่นความร้อนมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะดังนั้นอุณหภูมิความร้อนในช่วงฤดูร้อนของเรานะคะที่เรามีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงอุณหภูมินะคะตั้งแต่ 38 นะคะ 40 42 หรือบางพื้นที่นะคะ มีอุณหภูมิที่มากกว่า 40 องศาเซลเซียสขึ้นไป แต่คำว่าคลื่นความร้อนนะคะ มันอาจจะเป็นอีกคำหนึ่งค่ะที่เราพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกนะคะก็คืออาจจะอุณหภูมินะคะที่ปรากฏในพื้นที่จริงนะคะ มีประมาณ 40 องศาเซลเซียส แต่คลื่นความร้อนระอุที่ว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เรานะคะรู้สึกเหมือนว่ามีความร้อนที่มากกว่าในอุณหภูมิจริงนะคะ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับในภาวะของการเกิดเป็นโรคลมแดดหรือในภาวะ heat stroke นั่นเองนะคะ เมื่อทราบแบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ รวมถึงนะคะมีการสวมเสื้อผ้านะคะ หรือใช้นะคะในแง่ของเสื้อผ้านะคะที่เป็นเนื้อผ้าที่เหมาะสมนะคะ กับในทุกช่วงฤดูนะคะของการดำรงชีวิตของทุกคนก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถที่จะรักษาอุณหภูมินะคะ หรือมีความเหมาะสมนะคะ ในแง่ของโครงสร้างการทำงานภายในร่างกายนะคะ ไม่ทำให้เกิดเป็นภาวะของโรคลมแดดค่ะ knowsci by Miss หมู EP นี้จบลงแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสามารถนำเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้อย่างมีความสุขค่ะ และพบกันใหม่กับใน EP หน้านะคะสำหรับ knowsci by Miss หมู EP นี้จบลงแล้ว พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ